ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับที่สนับสนุนไบรท์วินนะครับแล้วก็อยากมาดูคอนเสิร์ตกันนะครับก็พวกเราทุกคนก็เตรียมตัวกันอย่างดีมากๆเลยนะครับรอที่จะเจอแฟนๆทุกคนแหละครับจริงๆก็มันเป็นเหมือนคอนเสิร์ตคู่คอนเสิร์ตแรกนะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเออ feedback มันจะเป็นดีขนาดไหนหรือว่าจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอแบบแฟนๆตอบรับดีก็ดีใจมากๆ happy มากๆครับ
พระเอกสุดฮอตคุณผู้ชมนะครับอย่างหนุ่มวิน เมธวินนะครับล่าสุดเนี่ยนักข่าวเจอตัวได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นปลายปีนี้เขาบอกเลยเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ระหว่างไบรท์กับวินนั่นเอง
อุ้ย ค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยบอกเลยว่าออกอาการดีใจมากๆเพราะบัตรขายหมดภายใน
อุ้ย
หนึ่งชั่วโมงคุณผู้ชม
โอ้โห
และที่สำคัญคอนเสิร์ตนี้จะมีการเซอร์โพรงเซอร์ไพรส์อะไรในคอนเสิร์ตน้องวินกับน้องไบรท์จัดหนักจัดเต็มมากๆที่สำคัญเลยวันนี้เรามีคลิปเสียงสัมภาษณ์จากเจ้าตัวมาฝากคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์จากเจ้าตัวพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
โอ้ใช่ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับที่สนับสนุนไบรท์วินนะครับแล้วก็อยากมาดูคอนเสิร์ตกันนะครับก็พวกเราทุกคนก็เตรียมตัวกันอย่างดีมากๆเลยนะครับรอที่จะเจอแฟนๆทุกคนแหละครับจริงๆผมผมแอบเตรียมตัวตั้งแต่แบบสองเดือนที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับพยายามแบบว่าพัฒนาตัวเองแบบเรียนเรียนนู่นนั่นนี่อะไรเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตนี้โดยเฉพาะเลยครับโอ้ยแอบลุ้นเหมือนกันแอบลุ้นเหมือนกันเพราะว่าจริงๆก็มันเป็นเหมือนคอนเสิร์ตคู่คอนเสิร์ตแรกนะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเออ feedback มันจะเป็นดีขนาดไหนหรือว่าจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอแบบแฟนๆตอบรับดีก็ดีใจมากๆ happy มากๆครับผม
ได้คุยกับพี่ไบร์ทไหมคะ
เรื่อง
เรื่องแบบว่าอุ้ยโหบัตรเราเราเอา
อ๋อใช่ใช่ใช่ก็วันนั้นวันที่เปิดขายบัตรก็ทำงานด้วยกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีโอกาสได้แบบเออคุยบอกว่าบัตรหมดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ตื่นเต้นตื่นเต้นกันครับ
เห็นว่ามีเดินสายเป็นเดินสายบินไป แฟนมีต
ใช่ใช่ครับก็ล่าสุดเพิ่งไปมาเลเซียมาครับแล้วก็เพิ่งกลับมามีอีกห้าประเทศ ที่เราต้องบินไปถูกป่ะครับ ฮะ
เจ็ด
อ๋อเจ็ด เจ็ดประเทศ <laughs> อีกเจ็ดประเทศตอนนี้งงมากเลยครับก็เฮ้ยแต่ว่าคือประสบการณ์เปิดประสบการณ์ใหม่ให้เราเหมือนกันเพราะว่าจริงๆเราไม่มีโอกาสได้ไปเจอแฟนๆแต่ละประเทศแบบว่า แบบว่าตัวเป็นๆเลยครับปกติคือแบบมีโอกาสได้คุยกันผ่านโซเชียลมีเดียอย่างเดียวแล้วพอได้ไปเจอก็คือแบบเหมือนเราได้เห็นแฟนๆแต่ละประเทศจริงๆครับก็โหดีใจมากๆเลยครับ
เหมือนแฟนๆเขาก็รอคอยนะแฟนๆอินเตอร์
ใช่ครับแฟนๆก็คือรอคอยพวกเรามากครับแล้วจริงๆพวกเราก็รอคอยแฟนๆเหมือนกันที่จะได้ไปเจอแฟนๆแต่ละประเทศครับใช่คือจริงๆเนี่ยในช่วงของเดือนธันวาเนี่ยเราจะของไบร์ทวินคือจะไม่บินเลยเพราะว่าเราสองคนจะเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตเต็มที่ครับเป็นคอนเสิร์ตคู่คอนเสิร์ตแรกนะครับแล้วก็เราก็ยังไม่มีโอกาสได้เล่นคอนเสิร์ตคู่แล้วก็จัดที่ Impact ด้วยโหยังไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้มันจะเป็นคอนเสิร์ตแรกที่แบบว่าเหมือนเราสองคนเป็น host อะไรอย่างเงี้ยครับคอนเสิร์ตที่ผ่านๆมานี่ยังมีแบบพี่ๆหลายๆคนช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
จะได้ เออจะมีแขกรับเชิญพิเศษไหมคะ
อะไรนะ โอ้ต้องรอติดตามเลยครับ
มีอะไรแย้มมาบ้างว่าความพิเศษที่แบบอุ้ยแฟนๆจะได้ว้าวกัน
เอ่อจะได้เห็นผมในรูปแบบที่ไม่เคยเห็นแน่นอนกับพี่ไบร์ทด้วยนะครับ
อ่ะแฟนคลับไบร์ทวินนะครับเตรียมสนุกได้เลยคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ยี่สิบสี่ ธันวาคม Impact Arena เมืองทองธานี ต้องบอกว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตแห่งปีคอนเสิร์ตยักษ์
โอ้โห
ที่จะเห็นไบรท์วิน คู่จิ้นระดับตำนาน
ค่ะ
จะได้เห็นแบบในอีกมุมมองหนึ่งที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็นมาก่อน
เอาล่ะ เดี๋ยววันนั้น
ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเล่นและที่สำคัญแขกรับเชิญอุ๊บไว้ก่อนว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์
ค่ะ เออนะคะงานนี้เดี๋ยวพี่หมอคงไปชมคอนเสิร์ตด้วย
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะคะ ให้ได้เล่ากันว่าสนุกสนานแค่ไหน
ถูกต้อง
นะคะ